สวัสดีครับอยู่กับผมมาไรเดอร์นะครับในวันนี้เราก็อะฮิอะฮิ <laughs> มาตามคามิเว้ย <laughs> คุณชอบใคร ถ้าคุณชอบใคร คุณคามิใคร คุณตันคามิโอชิใครก็ มาป๊อปกัน ส่วนของผมปีโป้ครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกัน นะจ๊ะ โอ้ย เพลง pop challenge นี่มึงมารัวจริงๆอื้อ ให้ตายสิ ป๊อปเสร็จ ปับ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  <laughs> ในขณะ ในขณะรอออเดอร์เราก็ป๊อปโป้ไปก่อน <laughs> ตอนนี้คะแนนใครนำวะ ตอนนี้คะแนนเจฟอนำฮะ ฟอนี่นี่มามิง ไข่หวาน เอ้ยมิวนำเหรอ แจ่มวะ ปีโป้อยู่ไหนเนี่ยปีโป้อันดับสิบเจ็ดไม่เจ้า อุ้ยไม่ไม่เราจะต้องไม่แพ้ <laughs> อุ้ย หุยเจเจก็นำ ใครอยู่สุดท้าย ฟ้าใส เออ น้องลังท้ายฮะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อย ไปช่วยกันปั๊มแล้วกัน นะจ๊ะ เดี๋ยว เฮ้ สรุปฟ้าใสหรือนีน่าอยู่ท้าย หรือแอปมันติดบั๊กหรือมันอะไร เออมันเถอะ แต่ที่แน่ๆเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ ฮีฮี